ผมบอก keyword สำคัญให้ ตอนนี้สิ่งที่ต้องมองหา คือหุ้นที่จ่ายปันผลสูง เพราะว่าอะไรคนที่มีเงินจะเอาเงินไปพักกับหุ้นพวกนี้
การลงทุนเนี่ยมันอยู่ที่เงินต้นไง
อ่ะ
สมมติต่อให้คุณปันผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่คุณปันเริ่มจากเงินแสนเดียวอะโอ้โหเอาอะไรไปรวย
ผมพูดเลยว่านักลงทุนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขารอไม่ได้นะแต่เขารอไม่ไหว มีนโยบายอะไรมากระตุ้นทีหนึ่งดอลลาร์ดีถูกไหมครับ แต่ถามว่าด้วยดอลลาร์มันเป็นค่าเงินที่ mass ระดับโลกใช้ผมบอกเลยว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่การเคลื่อนไหวเนี่ยเหมือนสิบล้อมากๆแปลว่าถ้าเกิดคุณบอกตลาดหุ้นไทยมันจะแย่ยังไงยังไงแปลว่าดอลลาร์ก็ต้องมี ผมเชื่อว่าทุกคนถ้าตั้งใจพยายามและไม่ย่อท้อไม่ล้มเลิกซะก่อนเนี่ยและตั้งเป้าชัด ผมเชื่อว่าทุกๆคนจะประสบความสำเร็จได้เหมือนผม และผมเชื่อว่าจะมากกว่าผมอีกเพราะผมจะผลักดันทุกๆคนไปด้วยกันนั่นเอง